ข่าวนี้เนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับหลายๆคนนะฮะที่รอบๆตัวเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ USB-C ทั้งหมด แต่มี iPhone กับ iPad เท่านั้นแหละนะฮะที่เป็น Lightning นะฮะสืบเนื่องจากคณะกรรมาธิการยุโรปนะฮะหรือว่า EU เนี่ยเตรียมเสนอร่างกฎหมายในช่วงเดือนหน้าให้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะฮะใช้ USB Type-C นะฮะเป็นมาตรฐานกลางแบบเดียวกันนะฮะเพื่อความสะดวกสำหรับผู้ใช้งาน แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ที่มีวงจรการใช้งานเนี่ยที่มันสั้นลงนั่นเองนะฮะแน่นอนว่าผลกระทบนั้นก็ตกไปยัง Apple นะฮะที่ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยใช้สายแบบ Lightning ในขณะที่อุปกรณ์ค่าย Android เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เขาจะใช้ USB-C กันเป็นหลัก ก่อนหน้านี้นะฮะ Apple เนี่ยก็ได้กล่าวโต้แย้งนะฮะว่าหากเปลี่ยนมาใช้มาตรฐานนี้เนี่ยจะทำให้นวัตกรรมไม่ก้าวหน้า และยังเป็นการเพิ่มขยะอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วย เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เดิมเนี่ยเคยใช้ Lightning นะฮะมาเป็น USB-C นั่นเอง ย้อนกลับไปในหลายปีก่อนนะฮะทาง EU เนี่ยเคยขอให้มีการลงนามที่จะใช้สายชาร์จมาตรฐานเดียวกันนะฮะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็มีทั้ง Samsung Huawei Nokia แล้วก็ Apple นะฮะลงนามสมัครใจใช้พอร์ตชาร์จไฟแบบเดียวกันในสมาร์ทโฟนที่จะออกในปี 2011 ทว่า Apple นะฮะก็ยังเป็นรายเดียวที่ยังใช้พอร์ต Lightning อยู่นะฮะ ทางด้าน EU นะฮะก็ได้มีผลสำรวจออกมานะฮะพบว่าพอร์ตเชื่อมต่อหรือว่าชาร์จไฟที่ใช้งานมากที่สุดก็คือ Micro USB จำนวน 50% นะฮะรองลงมาก็คือ USB-C อยู่ที่ 29% แล้วก็สุดท้ายอยู่ที่ Lightning นะฮะอยู่ที่ 21% ท้ายนี้นะฮะถ้าหากว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยผ่าน ซึ่งคาดว่าจะบังคับใช้ได้นะฮะภายในเดือนกันยายนนี้ ยังไงก็จะต้องกระทบต่อการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของ Apple แน่นอน ทางสวของสหรัฐในส่วนของข่าวดีสำหรับหลายๆคนเนาะที่รอบๆตัวเนี่ยอาจจะใช้เป็นระบบของ USB-C แต่ก็ต้องใช้ iPhone หรือว่า iPad เนี่ยนะฮะเป็น Lightning เนี่ยก็อาจจะดีใจกับข่าวนี้ถ้าสมมุติว่าผ่านนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้ใช้ USB-C รอบๆตัวครบในสายเดียวนะฮะจบทุกอุปกรณ์เลย แล้วก็